เหรียญนะครับผมหลวงพ่อนะครับสุริยันนะครับรุ่นรวยตลอดแล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับคู่นี้ห้าร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่เหรียญหลวงพ่อสุริยันรุ่นรวยตลอดองค์นี้กันก่อนนะครับผมคู่นี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับเหรียญสวยคมแบบนี้เลยนะครับพี่นี่นะครับเป็นรุ่นรวยตลอดนะครับ ดูผิวกันได้เลยนะครับผมสวยมากนะครับผมองค์นี้นะครับ ดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจกันได้นะครับ วัดป่าน้ำเย็นนะครับพี่ต่อโค้ดตรงนี้นะครับหมายเลขสามสี่เก้านะครับ นี่นะครับ ปีสองห้าหกหกนะครับผมเหรียญหลวงพ่อสุริยันนะครับ ใน อี พี นี้ก็เปิดแบ่งปันให้คู่กันนะครับผมกับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับพี่ๆ นี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม คู่นี้เปิดในราคานะครับผม ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นนะครับผมหมาย